insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News การดำรงอยู่ของคสช.เป็นการดำรงอยู่ในลักษณะตัวแทนของระบอบ เมื่อเป็นการดำรงอยู่ในลักษณะที่เป็นตัวแทนแบบนี้ จึงไม่สามารถมองเพียงตัวบุคคลอย่างเป็นการเฉพาะส่วน แต่ต้องมองเห็นเครือข่ายและสายสัมพันธ์ ทำไมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องสามปอ ทำยังไงก็อยู่อย่างตัดไม่ตาย ขายไม่ขาด ในที่สุดก็จะหวนกลับมาจับมือกันอีกครั้ง นั่นเพราะอยู่ภายในระบอบตัวอย่างสดๆร้อนๆที่เห็นกัน คือกรณีของมีชัยฤชุพันธุ์ มองอย่างปัจเจก เหมือนนายมีชัยอยู่กับนักกฎหมาย มีความเป็นอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วทำไมทัศนะและบทสรุปของเขาจึงเปลี่ยนไป ตอนที่ให้ความเห็นต่อการนับอายุดำรงตำแหน่งนายกเมื่อปี หกหนึ่ง ก็เป็นอีกอย่าง เมื่อเดือนกันยายน หกห้า ก็เป็นอีกอย่างนั่นเพราะนายมีชัยเป็นส่วนหนึ่งของระบอบ การมองความสัมพันธ์เชิงระบอบต้องมองอย่างต่อเนื่องและมองตามความเป็นจริง ก่อนหน้านี้นายมีชัยอาจทำงานใกล้ชิดกับนายสมภพโหตรกิจและเริ่มเข้ามามีบทบาทเป็นวงในตั้งแต่ก่อนรัฐประหาร สองพันห้าร้อยยี่สิบ และในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยิ่งหนักแน่นขึ้น จากสมัยพลเอกเปรมมายังยุครสช.พลเอกสุจินดาคราประยูร กระทั่งยุคคมช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยุคคสช.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นยังไง อย่าลืมว่านี่คือสมาชิกแห่งคสช.ที่มั่นคงเมื่อมองนายมีชัยต้องมองเป็นคู่เคียงกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ชัดเจนว่าเจตจำนงและเป้าหมายทางการเมืองของนายมีชัยกับพลเอกประยุทธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างเหนียวแน่น คือต้องการให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อ มีข่าวศาลรัฐธรรมนูญเรียกประชุมนัดพิเศษ แปด กันยายน หกห้า หลังจากนายวรวิทย์ กังสศิเทียม ประธานศาลรัฐธรรมนูญใช้สิทธิประธานลงมติสองครั้ง กรณีวาระ แปด ปี ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก แต่ก็ยังแพ้โหวต ห้าต่อสี่ ที่ให้พลเอกประยุทธ์หยุดพักงาน จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย เมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาแจ้งว่าได้รับคำชี้แจงจากพยานสามปาก ทั้งของพลเอกประยุทธ์ ผู้ถูกร้อง นายมีชัยฤชุพันธุ์ อดีตประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ หรือกรธ และนายปกรณ์นิลประพันธ์ อดีตเลขาธิการกรธ เพื่ออภิปรายคำชี้แจงและหลักฐานต่างๆว่า สิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วหรือไม่ หากยังไม่สิ้นข้อสงสัย ต้องแสวงหาหลักฐานและพยานเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่ทั้งนี้หากสิ้นข้อสงสัยจะนัดลงมติวินิจฉัยเร็วที่สุดอีก สิบสี่ วันนับจาก แปด กันยายนนี้ คือพฤหัสบดี ยี่สิบสอง กันยายน ก่อนหน้านี้นายวิษณุเครืองาม เนติบริกร รองนายกบอกนักข่าวว่าในความเห็นตนคำชี้แจงกรณี แปด ปีของทีมกฎหมายนายกพลตรีวีระอดีตกรทนั้นฟังขึ้นตอบได้ทุกประเด็นและตรงใจหากเปิดเผยออกมาคนก็จะรู้ว่าชี้แจงขึ้นแล้วทำไมไม่เปิดนะคำชี้แจงไม่ได้ระบุว่าควรนับอายุ แปด ปีเริ่มตั้งแต่เมื่อใดการชี้ชัดเป็นเรื่องของศาลแต่ชี้ชัดอย่างเดียวว่าไม่ใช่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ห้าเจ็ด แต่บอกไม่ถูกจะนับเมื่อใดแต่เมื่อนักข่าวถามว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกต่อหรือไม่ นายวิษณุกลับบอกว่าไม่มั่นใจต้องแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนของพลเอกประยุทธ์ชี้แจงจบแล้วแต่สามารถชี้แจงเพิ่มได้อีก อย่างที่รู้การนับอายุ แปด ปีเก้าอี้นายกนั้นมี สาม ทาง คือนับจาก ยี่สิบสี่ สิงหาคม ห้าเจ็ด ครบวาระ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า สอง นับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ครบวาระปี หกแปด และ สาม นับจากเลือกตั้งใหญ่ปี หกสอง จะครบวาระปี เจ็ดสิบ ซึ่งฝ่ายทำเนียบก็ยืนยันชัดแล้วว่าการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ ห้า ปีแรกช่วงเป็นหัวหน้าคสช.ไม่นับเป็นนายกจากที่นายวิษณุบอกมา ขณะที่รายงานข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญก็บอกให้รู้ว่าที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้เอาแถลงการ ห้าสิบเอ็ด อาจารย์คณะนิติศาสตร์จาก สิบห้า มหาวิทยาลัยร่วมพิจารณาด้วยนั้นไม่ได้รับการตอบสนองรวมทั้งความเห็นของอาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยซึ่งหนักแน่นชัดเจนก็ถูกเมินโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงหนักหน่วงนั่นคือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่จะวางบรรทัดฐานไม่ให้นักการเมืองนั่งเก้าอี้นายกเกิน แปด ปีไม่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องเพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจนั้นจะจบยังไงรู้อยู่ว่าเจตนารมณ์นั้นต้องการตีกรอบนักการเมืองค่ายทักษิณชินวัตรเป็นหลักแต่ขว้างงูไม่พ้นคอเพราะไม่คิดว่าระบอบประยุทธ์จะมาเจอขวากหนามนี้ซะเองแล้วจะเฉไฉกันยังไงที่กลายเป็นงานยากเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพาดหัวเอกสารหลุดเปิดบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย ของกรท.นายมีชัยได้ถามกรณีจะนับอายุ แปด ปียังไงซึ่งนายสุพจน์ไข่มุกรองประธานบอกว่าผู้ที่เป็นนายกก่อนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ จะบังคับใช้ก็ต้องนับเวลารวมด้วยสะท้อนจากบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ที่ให้ครม.ก่อนหน้านี้เป็นครม.ภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยแม้นายสุพจน์จะบอกทีหลังว่าไม่ใช่มติแค่คำปรารภแต่สังคมกลับเห็นว่าฟังไม่ขึ้นเพราะนี่คือใบเสร็จมัดตัวไม่ต้องเป็นนักกฎหมายก็อ่านเจตนารมณ์นี้ได้ชัดเจนคำชี้แจงจากนายมีชัยจึงสำคัญอย่างยิ่ง นายมีชัยเคยกล่าวไว้ตอนหนึ่งในงานสัมมนากฎหมายที่จุฬาว่าตนเป็นคนหนึ่งที่ร่วมทำกฎหมายมหาศาลกว่า สองพัน ฉบับที่ใช้อยู่ แต่กฎหมายมากมายนี้ไม่ได้สร้างความสงบสันติอย่างที่คิดไว้ กลับสร้างความไม่เป็นธรรมอึดอัด และนับวันยิ่งแย่ เพราะกฎหมายไปตกในมือคนใช้เพื่อพรรคพวก ตามวัฒนธรรมแบบไทยๆ ไม่บังคับใช้อย่างที่ควรเป็น วันหนึ่งผมก็สำนึกบาปเป็นคำสะท้อนจากใจในตอนนั้นล่าสุดมีข่าวว่านายมีชัยให้นับอายุนายกพลเอกประยุทธ์ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งไม่รู้จริงหรือไม่ ถ้าจริงก็คงจะวุ่นวายอีกแน่ ขอให้คำให้การปรมาจารย์เนติบริกรครานี้เป็นการไถ่บาปเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อ อย่าเป็นการสร้างบาปซ้ำซากอีกเลย ไม่เช่นนั้นที่บอกสำนึกบาปก็แค่น้ำยาบ้วนปากเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและ Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ